เดี๋ยวจะมาแนะนำ นำวิธีการขั้นตอนในการใช้ แอปพลิเคชันตัวหนึ่ง ซึ่งปุกกี้ว่ามัน work นะ เป็นของ Google ค่ะ ก็คือ Mac นั่นเอง เดี๋ยวพาเข้าเลยนะคะ อ่า no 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 อันนี้หยอกหยอกหยอก <laughs> ไม่ใช่เข้าหน้านี้ Mac นะคะ ของ Google นี่เราพาเข้าผ่านระบบมือถือเลยนะ อ่า อันนี้จะใช้เป็นอีเมลของพี่สมพรนะคะ สมพรหฤทัยถาวร ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube กันได้นะคะ ก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์ของพี่สมพรได้ค่ะ ก็จะมี อ่ะ เราติดตามตัวเราไม่ได้ หรือยังไง เปิดตัวติดตามแม็ก บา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 อ๋อ พี่สมพร ในช่องของพี่สมพรยังไม่ได้เปิดตัว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเปิดตัวให้พี่สมพรนะคะ ตอนนี้กลับก่อน ขั้นตอนที่เราจะมาพา ดูก็คือ เอ่อ ปุกกี้ชอบระบบอันนี้ ระบบของการเช็คอินของเขาอะค่ะ ระบบของการ นอกจากเช็คอินก็คือเช็คไทม์ไลน์ตัวเอง อ่า แต่เนี้ยเราต้องหมั่นขยันทำหน่อยนะ คือหมายถึง เราอาจจะ ทำทุกวันหลังเสร็จภารกิจนอกบ้านก็ได้ หรือทำ เขาเรียกต่อสถานที่เลย ก็ยิ่งดี มันอัพ มัน มัน มันเป็นการอัปเดตเลเวลเรา มันเป็นการ คือมันดีนะ จริงๆ สำหรับคนที่ใช้ระบบของ Google อยู่แล้วอะ มันทำให้เวลาเรา เวลาเขามีการพัฒนาอะไรบางอย่าง หรือนู่นนี่นั่น เขาก็ เหมือนให้เราได้ ใช้ก่อนนะคะ อย่างเช่นก่อนเขาจะมาเป็นแอปพลิเคชันแอปแอปหนึ่งเนี่ย เขาจะทำเป็น Data มาก่อน ทดลองใช้ปรับปรุงคนชื่นชอบไม่ชื่นชอบติชมอะไรยังไงอย่างเงี้ยทุกอย่างเลย พอเกิดการ ทำอย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะ ลงตัวก็จะเป็นแอปพลิเคชันหน้าตาใหญ่ๆ คือหมายถึงผังเขาก็จะใหญ่ขึ้นกว่าความเป็น Data ธรรมดา อันนี้จากความเข้าใจปุ๊กกี้นะ จากที่ปุ๊กกี้เห็นมาแล้วก็ นั่นแหละ ได้ลองทำได้นู่นได้นี่จนตอนเนี้ยก็เออรู้สึกประทับใจกับไทม์ไลน์นี้ เก็บหลักฐานได้ดีนะคุณ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่นี่คือหน้าตาเนาะ ปุกกี้จะพาไปเข้าหน้าหนึ่ง แล้วก็แชร์ไปไว้ที่เรา หน้านั้นก็คือ จุดจุดจุด อย่าพากันงมเข็มไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> จะมีมุมสำรวจ บาบาบา ซึ่งอันนี้พี่สมพรเขายังไม่ค่อยทำการเท่าไหร่ ขอตัดมาเป็นโหมดของบุ๊กกี้ดีกว่า คือ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค <laughs> นึกว่าจะหาไม่เจอ ทำเองหลงเองเห็นไหม เอาละนะ เดี๋ยวเอามาใหม่มาใหม่ ชึบ อ่ะ เราเข้ามาที่หน้า เริ่มใหม่เลยนะ ขาดทอด อ่ะ เข้าไปที่ Mac ค่ะ เข้าไปที่สัญลักษณ์รูปของเรานั่นเอง ก็คือโปรไฟล์เรา อ่ะ ข้อมูลเราเนี่ย นี่ก็คืออย่างที่บอกนี่เป็นชื่อพี่สมพร เลือกที่หมวด ไม่ใช่เลือกหมวดโปรไฟล์นะ จะเลือกหมวดไทม์ไลน์ของคุณ อ่า พาไปเที่ยวไทม์ไลน์ นี่ อันนี้ทำปักหมุดให้พี่สมพรไว้ ทีนี้สำหรับเครื่องใหม่ มือใหม่นะคะ ถ้าจะมานั่งเปิดอย่างเงี้ย บางทีอย่างที่ อย่างที่เห็นอะว่าปุ๊กกี้จะมีการหลง มีการลืมบ้าง เทคนิคนะ เลือกที่ขีดสามขีดค่ะ และเราก็เลือก เอ่อ เพิ่มไปหน้าจอหลัก พอเรากดเพิ่มไปหน้าจอหลักนะ ปุ๊กกี้จะกดเลยนะ ชวบ เอ๊ะ เขาจะขึ้นว่านี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ เราก็เพิ่มโดยอัตโนมัติ ฟึบ อ่า เห็นไหมคะ เด้งขึ้นมาแล้วอยู่นี่ ชวบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ มามามา กลับไปหน้านี้ อึ๊บ อ่า นี่ ที่ปุ๊กกี้เลื่อนเลื่อนนี่เลย จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันจะทำให้เราง่ายขึ้นนะ อ่า สำหรับมือใหม่นะ ขั้นแรกจะต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ ปุ๊กกี้ลบอันนี้ออกเลยนะ เราเสร็จภารกิจอันนี้ละ ชอบลบข้างในละ ถังขยะอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยหา อ่ะ นั้นเราเข้ากันเลยนะคะ ชิป อ่า อ่า อันนี้ อันนี้คือปุ๊กกี้ทำให้พี่สมพรเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ไล่ทำให้เขา <laughs> ก่อนหน้านี้ตอนพี่สมพรเห่อใหม่ๆอ่ะ เขาจะหมั่นเช็ค แต่ตอนนี้เลิกเห่อแล้ว ปุ๊กกี้ต้องมานั่งคอยเช็ค แต่อยากจะบอกพี่สมพรให้หมั่นเช็คให้อยู่ คือมันดีต่อตัวเขา ตอนมันดียังไงเดี๋ยวพาไปดูค่ะ พาไปดูหน้าโปรไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ เราไปไหนอะไรยังไงเนี่ย มันจะบันทึกทั้งหมดเลย save ตัวเราด้วยนะ ในยุคของโควิดเนี่ย ถือว่าเป็นการ save ตัวเรา เป็นการเช็คตัวเรา อย่างสถานที่ที่เราไป เกิดเขามีประกาศว่า เออ นู่นนี่นั่นช่วงวันที่เท่านั้นเท่านี้ แล้วบางทีเราทำหลายอย่าง บางเราอาจจะลืมบ้างอะไรบ้าง Google Map ช่วยให้คุณได้จริงๆ เนี่ยค่ะ จะนี่คือนี่คือสิ่งที่ปุ๊กกี้ ยืนยันกับ Google Map ลงไป ช่วยพี่สมพรยืนยันลงไป หน้าตาก็เลยดูสวยงาม เดี๋ยวจะพามาดูที่อ่าอันนี้ ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์หรือสวยงามดี อย่างอันเนี้ยค่ะเขาเขา เขาเรียกอะไรอ่ะเขาจับสัญญาณเราได้ว่าเราไปที่นั่นที่นี่แต่ สิ่งที่เขาขึ้นมาเขาไม่รู้ว่าถูกต้องไหม อันไหนที่เขาคิดว่าถูกต้องเขาก็ฟันธงฟันธง ไปเลยนะเนี่ยอย่างร้านส้มตำเจ๊บางเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเขาฟันธงไปเลยแต่อันไหนที่เขาไม่มั่นใจเขาจะถามเรา ใช่ไม่ใช่แบบนี้เออจะมีคำว่าใช่กับแก้ไข คือถ้าใช่ก็กดใช่ถ้าไม่ใช่ก็แค่กดแก้ไขแล้วก็แก้ไข อย่างเนี่ยตำบลตาเบาเนี่ยจริงๆตำบลตาเบาใช่แต่ไม่ได้อยู่ตำบลตาเบาพี่สมพรพี่สมพรไม่ได้นอน ในบ้านเอ่อมันก็คือใช่อะแต่มันเจาะจงอะเจาะจงไปอย่างนั้นคือพี่สมพรอยู่ในบ้านตัวเองก็คือบ้านสวนหรือไทยถาวรของพี่สมพรอะ กรุงเทพพี่สมพรขายน้ำส้ม หน้าธนาคารกรุงเทพนะคะ สาขาปราสาท มีทีมงานขายอยู่ ขายเสร็จเห็นไหมคะกลับเข้าตำบลตาเบาก็คือกลับเข้าบ้านนั่นเองก็คือบ้านสวนหฤทัยถาวรนะคะ มีการออกไปร้านยายบางอาเจ๊บางนะคะ สุรินพิซซ่า สุรินพิซซ่าคุ้นๆใช่แน่นอนแอบแวะไป <laughs> อ่ะแล้วเราจะเจอกรณีนี้ค่ะ เส้นสีฟ้านี้เลย คือ คือ ไม่มีการเยี่ยมชม หมู่สอง งงไหมงงแต่มันเป็นอ่า อะไรที่แบบว่าเขาไม่กล้ายืนยันหรือฟันธงแม้จะทั้งคำถามว่า ใช่หรือแก้ไขก็ยังไม่มีเลยอันนี้เราต้องกดเพิ่มเองต้องดูที่ดุลพินิจว่า ไปมาไหมอาการไม่น่าไปเราควรจะเพิ่มยังไงอะ ตรงนี้เราก็ต้องเลื่อนดูค่ะความเป็นไปได้ เราเลือกธนาคารเพราะเราเห็นข้างล่างเป็นธนาคารเมื่อกี้นี้ อืม สักครู่นะคะปุ๊กกี้ทำถูกไหมเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องมาเช็คแบบนี้ค่ะ พี่สมพรไป ธนาคารกรุงเทพแล้วจะมาธนาคารกรุงเทพรอบสองไม่ได้แสดงว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่ นะคะเราก็ต้องมาแก้ไขว่า ไปไหนมา ให้เดาว่าไปตลาดเพราะว่าขายของที่ตลาดด้วย อัปเดตแล้วอ่ะ นี่ใช่จริงๆด้วยคือถ้าไม่ใช่เนี่ยสีจะเปลี่ยนเป็นคนละสีเลยสีจะจางอ่าเพื่อยืนยันว่าไม่ใช่นะเพราะเขาจะมีรายละเอียดของเขาอยู่ อืม จริงๆตรงนี้พี่สมพรอยู่แถวนี้แหละค่ะ ค้าขายอยู่ในปราสาทนี่แหละ เวียนไปเวียนมา โอเค เห็นไหมคะ ลงตัวทุกอย่าง อันนี้คือปุกกี้ก็ไม่เดา เพราะว่าอยู่ อยู่กับพี่สมพรมาพอสมควรก็รู้เส้นทางที่เขาไปไปมามา แต่ถ้าจะเอาให้เป๊ะก็คือเจ้าตัว แต่อันเนี้ยเป๊ะ นี้จะเป็นสีเดียวกันเลย เนื้อเดียวกันเลย แปลว่าเส้นทางวันนี้เป๊ะมาก จะมีที่เส้นแบบ อันนี้เป๊ะ อาจจะมีบางงานที่ โอ้ อันนี้เป๊ะ โอ้ ปุกกี้กะ คาดคะเนพี่สมพรเป๊ะหมดเลยอะ เลิศ อู้ภูมิใจตัวเองจัง อ่า อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเห็นไหมคะ สีคนละสีเลย มันเป็นรอยคาบต่อ คาบลูกคาบดอก กึ่งหนึ่งอะมาจากที่ พี่สมพรอาจจะแบตหมด ทำให้ขาดช่วงการปิดจ็อบของ ของ Google Map ออกเสียงว่า Max หรือ Mac แล้วแต่ <laughs> ของแผนที่ Google นั่นเองนะคะ จะเป็นลักษณะนั้น เนี่ยตัวอย่างมีนะนะ อ่ะ เดี๋ยวพาดูแผนที่พอเราทำเสร็จหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นไงครับ <laughs> สุดยอด ยิ่งกว่าแมวอีกค่ะ คือเคยเห็น เอ่อ เขาแคปหน้าจอนะคะ เขา เอ่อ ติด จี พี เอส กับน้องแมว น่ารักน่ารักเนาะ ใครเป็นทาสแมว ปุกกี้เป็นละคนหนึ่ง ติดคลิป ติด เอ่อ ติด จี พี เอส แล้วก็ แล้วก็มาดูไทม์ไลน์ อารมณ์นี้เลย <laughs> นี่แหละค่ะ เส้นทางของคุณสมพร หฤทัยถาวรนะคะ เป็นไปได้แนะนำนะ แนะนำจริงๆ เราควรทำค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วออก ขั้นตอนนี้ง่ายๆนะ ไม่ยุ่งยาก ปุ๊ก ส่วนตัวปุ๊กกี้ทำอยู่แล้ว อันนี้ก่อน โอเค ง่ายๆค่ะ สำหรับ Google Map การเช็ค เช็คไทม์ไลน์ เช็คอินตัวเอง เราต้องหมั่นทำสม่ำเสมอค่ะ เพื่อตัวเราเองนะ จริงๆ แนะนำค่ะ เอาล่ะ สงสัยตรงไหน สอบถามเพิ่มเติมกันได้ เมมเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์ขอบคุณให้กำลังใจได้หมดค่ะ ติชมได้นะคะ ตินะห้ามด่า ปุกกี้หัวใจอ่อนแอ โดนคำแรงๆสะเทือนสะเทือนไม่ได้ อะไรอย่างนี้ <laughs> บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ